เฉย
เน้น41กับ92แค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มาอีกแล้ว92มาอีกแล้ว
เขียนว่าสูตร5แฉก
หุ่นหน้าแฉก2ตัว
อันนี้สูตร2ตัว5แฉก
ดีใจด้วยจะไปอิจฉาทำไม
ตัวเน้นตัวไหนคะคุณตา
41
41
41ก็92เห็นไหมล่ะมีเลข92ไหม
ไม่มี
มีก็เขียนอยู่ใน92อ่ะนะ
ก็มี92ไม่ใช่เหรอก่อน
โอ้ยเนาะ
92 41 37ใช่ไหมคะ 32 33
ใช่
หนูมีแต่
เห็นเลข9มาอย่าชี้เลข9อยู่ไหนเลข2อยู่ไหน
ให้เขียนเพิ่มใช่ไหมคะ92โอเค
เฉย
เน้น41กับ92แค่นี้ใช่ไหมคะโอเค
ครับ
มาอีกแล้ว92มาอีกแล้ว
มันเบิ้ลยังมีเราออกแล้วออกอีกยังมี
ค่ะ
ปฏิว่าเอ้ามาให้น้องเบลทำไมเลขเยอะกว่าตอนนั้นอันนี้มันมีเบิ้ลด้วยไงเรากันเบิ้ลไงมันเลยเยอะ
แล้วทีนี้3ตัว2ตัวจะมาครบวันที่ 30
วันที่30มากันเลย
ค่ะ
จะให้ทีเดียวกันนั่นแหละไม่ให้ไม่ให้แล้ว
พร้อมกันเลย
พอให้วันนั้นแล้วก็จบ
คือ โค้งสุดท้ายเนาะคุณตาเนาะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเพราะว่าต้องไปเช็คก่อน ว่าเราทำ6ตัวนะ
ค่ะ
มันอาจจะเบี้ยวหูตรงไหนเราต้องไปเช็คให้มันแน่นอน เป็นโค้งสุดท้ายแล้วแหละอันว่ากันแค่นี้
ค่ะ
3ตัวนัดวันไหนนะคะคุณตา
วันที่30
วันที่30ให้ FC พิมพ์รอไว้
นะวันที่ 30มารวมกันอยู่นี่
ค่ะ
จะบอกทีเดียวเลย
ค่ะ
ไอ้ที่ออกทำไมไม่ใช่เฟกอยู่ทั้งนั้นแหละเอา
YouTube
ครับ
ตา
3 ตัวคุณตายังไม่ปล่อยถ้า
ผม
ยังไม่ปล่อย
เห็น3 ตัวที่ไหนแสดงว่าปลอม แต่ที่แน่ๆ2ตัวสูตร5 แฉกก็คือตามนี้
สองตัวให้แล้วให้ตั้งนานแล้ว ให้ตั้งนานแล้วให้ตั้งนาน
เดี๋ยวให้คุณตาตรวจดูก่อนมันตกตรงตัว
มันถูกไหมคะ
ตรงไหม
ไหนไหม
หนูเขียนถูกไหม
โอเคโอเคใช่ใช่
สวยงาม
อ้าวปินมาเลยคุณตาบ่านี่
ชัดเจน
เอาหน้ารอๆด้วยไหม
เอาหน้ารอๆด้วย
โอ้โห เราต้องเขียนรายละเอียดให้ชัดเจน
ผมให้ถูกทุกคนนะ FC เด้อ ที่ทำนี่ไม่ใช่ทำมั่วๆทำดอกเอาเงินเอาทองไม่ใช่นี่ตั้งใจทำ ตาติดตั้งใจทำ เนี่ยที่ให้2ตัวเนี่ยตาติดตั้งใจทำแต่3ตัวน่ะที่ออกวางไม่ใช่ของตาติดนะบอกกันซะก่อน วันที่30มาเอาจะให้ทีเดียวหมดทั้งล่างข้างบนนะ
ค่ะ
โอเคนะ
ทุกวันนี้นะเพจปลอมมิจฉาชีพมันเยอะอยู่ในคราบของแอปฟ้านะคะ
มือ ฟังเอาฟังเอา แต่ว่าเราก็พูดให้ฟังตอนนี้ตายังไม่ได้ออก3ตัวนะ
ค่ะ
ใครไปหาเจอ3ตัวที่ไหนไม่ใช่ของตา เอารูปตาไปติดเฉยๆสังเกตดูหลายหลายช่องแล้วผมเห็นเจอหลายช่อง
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใครดังไม่ได้หรอกมันจะเอาไปทำแบบนั้นหมด
นั่น
เอาไปหากินหลอกลวงคน
โอเคยังเนี่ยเมื่อยแขน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ FC อาแคปหรือยัง
เอานะเอา
เอา2ตัวล่างสูตร5แฉกไปก่อนเหลือชุด3ตัวบน
3ตัวยังไม่ปล่อย3ตัวไม่ปล่อยไม่ปล่อย
3ตัวบนจะได้วันที่30พร้อมกันทั่วโลกทั่วประเทศ
ทั่วโลก ทั่วประเทศ
ค่ะ
โอเค
ที่ไหน
ทำให้เขาถูกแล้วตัวเองไม่ได้ตังค์หรอกทำให้เขาถูกเฉย
ค่ะ เอาถ้า FC มีน้ำใจก็ไม่ อยากจะแบ่งปันก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ปฏิเสธ
อันนั้นไม่ว่ากัน
ค่ะ
หรือจะให้ค่าน้ำชากาแฟก็ได้นิดๆหน่อย
มาก มาก กาแฟสักห่อ
ค่ะ
นะโอเคนะ
ๆ พอแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผม
โอเค ขอให้รวยๆทุกคน
ขอให้รวยๆกันทุกคนทั้งคุณตาด้วยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณตา
ใช่ มีปรัชญาอยู่ข้อหนึ่งทุกคนฟังให้ดีนะ
อ่ะ ค่ะ
อย่า ทรยศต่ออาชีพเจ้าของ
ค่ะ
อย่าทรยศต่อครอบครัวชีวิตจะปัง นี่บอกทุกคน
อืม
ครับผม
แค่นี้นะปรัชญาของตามีแค่นี้เอง
ค่ะ
ครับผม
วลีเด็ดเนาะคุณตา
นี่ละ
คติประจำใจ
คติประจำใจทุกคนไม่ใช่คนทั่วโลกนี่ถ้ามีคติอันนี้ไว้
เออ
แล้วก็กด
เจริญ
ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ